เอาละครับผมวันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมที่เราฝึกใหม่ทั้งหมดนะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังมีความแบบ Open World ที่แบบกว้างมากมากนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดซิงเกิลนะครับพวกจุด spawn ที่ผมมาเนี่ยผมเจอประตูน่าจะเป็นประตูแบบเขาเรียกอะไรประตูมิติไหม มันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมต้องการทีแรกเลยก็คือจะเป็นไอตัวของ pickaxe มันจะเป็น pickaxe เพชรนะครับผมซึ่งเราต้องเอาเพชรมาครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงไปที่ ด้านล่าง ภายในถ้ำอะไรนะครับผมก็จะเจอกับทั้งแร่ทั้งอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็น creeper หรือว่าซอมบี้นะครับโคตรเยอะบอกเลย ก็ไปลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับผมเป็น YouTube หน้าใหม่นะครับตัวเล็กๆสวัสดีครับไปลุยกันเลย เริ่มแรกเรามาเราก็จะสำรวจด้านข้างแบบทั่วๆไปก่อนนะว่า มันมีพื้นที่ตรงไหนบ้าง แล้วผมก็มาเจอถ้ำสองถ้ำครับผมนี่ถ้ำซ้ายกับถ้ำขวา ผมเลือกที่จะไปสำรวจถ้ำซ้ายก่อนครับผมดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง แต่พอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอุโมงค์นะครับมันไม่ใช่ถ้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาที่อื่นต่อครับ พอเดินต่อมาอีกหน่อยหนึ่งผมก็เจอเหมือนจะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้เชื่อมกับตัวถ้ำเมื่อกี้นะ ผมก็เลยลงไปสำรวจด้านล่างข้างในครับรู้สึกว่ามันจะลึกมากเลย กลับกันครับผมเหมือนกับถ้ำที่แล้ว เราเข้ามาเราก็เจอจุดที่มันแบบทะลุขึ้นมาข้างนอกซึ่งมันไม่ได้ลึกมากอย่างที่เราคิดไว้ สุดท้ายแล้วผมก็มาเจอถ้ำถ้ำหนึ่งครับผมซึ่งลึกแล้วก็เหมือนจะเจอทางที่มันไปต่อได้
เฮ้ย
ซึ่งจุดนี้จะเป็นแบบ
เหมือนจะมาถูกทางว่ะ
ถ้ำที่เป็นห้องโล่งๆเลยครับซึ่งมันมีของดีแน่นอน เพียงแต่ผมต้องหาวิธีที่จะลงไปให้ได้ ผมเลือกที่จะไปเตรียมตัวครับผมครับพวกอุปกรณ์ก็คือจะเป็นโล่นะครับเอาไว้กันซอมบี้เวลาที่เขาจะเข้ามาตีหรือว่า skeleton อะไรพวกนี้
ตรงนี้เสียง ที่เราต้องทำก็คือ โล่
เพื่อที่จะ save ชีวิตของเรานะฮะ ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะใช้เวลาในการสำรวจค่อนข้างจะยาวนานนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ ผมเลือกที่จะต่อเป็นตัวบล็อกสูงๆเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่เราจะจำได้ว่าตรงนี้เราเคยมาเจอถ้ำเราเวลากลับมาเราก็จะเจอง่ายหน่อย ตอนนี้ประสบปัญหาก็คือจำทางกลับบ้านไม่ได้ครับผม
ไม่ใช่ที่เราไปมาไกลมากเลย โอ้ยใช่ด้วยไง หมดกัน เฮ้ยเดี๋ยว โอเคนอนก่อน เช้าแล้วกับพื้นที่ข้างบ้านที่มันแหว่งไป
หลังจากนี้ผมก็กลัวที่จะลืมจุดนะครับผมก็เลยทำในตัวเขาเรียกอะไรอะโคมไฟใหญ่ๆสูงๆข้างบนเลยครับผมเพื่อที่จะ
อาจจะเกิดอะไรกันเพราะมันลงน้ำไป
เวลาอยู่ไกลๆเราจะได้เห็นนะครับว่าพื้นที่เก็บของเราอยู่ตรงไหนนะฮะมันจะได้หาง่ายๆ
ได้เวลาล่อนทะเลแล้ว โอเค
หลังจากนี้ผมก็ต้องเตรียมอาหารเพื่อที่จะลงไปในถ้ำนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะอยู่ในถ้ำนานเท่าไหร่แล้วก็เวลาที่ซอมบี้ตีเราเราก็ต้องกินอาหารเพื่อจะเพิ่มพลังชีวิตเรานะครับ ตอนนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัดไม่ทันจริงก็ต้องขอเลื่อนไปอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผมส่วนวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ